เรื่องลูกๆก็โอเค happy แล้ว no drama ไม่ต้องดราม่าแล้ว ให้น้องใช้ชีวิต แบบมีความสุข คุณพ่อก็ไปรับได้ไปส่งได้ เรื่องลูกก็จบสวยแล้วล่ะ ก็คือ สมบัติถ้าจะไปแบ่งเอาแหละต้องจะไปฟ้องศาลอีกเขาไม่ไหวหรอกเขาเมื่อย เขาบ่ขึ้นเนาะ เพราะว่าเรื่องครอบครัวมันจบไปแล้วไงเรื่องครอบครัวมันโอเคแล้ว ประเด็นเรื่องสมบัติจะเป็นเรื่องของศาลไง อันนี้ศาลครอบครัวนี่คือจบไปแล้ว ราบรื่นแล้ว เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกเนี่ยคือมันจบไปแล้วมันโอเคแล้วสรุปเซ็นอะไรกันหมดแล้ว จะเหลือแค่เรื่องมรดกเรื่องมรดกตกทอดสมบัติที่หาไว้ด้วยกันนี่แหละ ถ้าตกลงไม่ได้ หนึ่งไม่ขึ้นศาล สองไม่ขึ้น หรือไม่ต้องขึ้นหรือแบ่งมาเลยอย่างสินะ <coughs> แต่เขาก็ทนายเขาก็ถามอยู่ว่าเลขกลมๆอยากได้เท่าไหร่ฉันก็ได้ว่า บ่ต่ำกว่า10 ล้านที่จะต้องได้ บ่งานมันกับโอเค บ่สมน้ำสมเนื้อ บ่ได้ขอบ่ได้เอาหลายเลยเอามา10 ล้านก็พอ ก็เหมือนจะไม่นั้น อย่าง เอาไปมันก็ได้นี่นะเอาไปมันก็ได้ เขาได้แจ้งว่าไม่ต่ำกว่า10 ล้านพี่เอามากก็มาส่งลูกกับเรื่องเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มาส่ง ลูกข่อยเรื่องเก่า ค่าบัตรกันค่าเรื่องค่าเทอมของเขา ไม่ได้ไปปนปืนเขาเลยดอก ค่าใช้จ่ายเลี้ยงลูกไปหารครึ่ง แต่ว่าสมบัติไม่ได้ สมบัติไม่ได้ สมบัติไม่ได้ครึ่ง10 ล้านข่อยเอามากเขาก็จะเอาหมออันนี้ข่อยหามากข่อยเอาไปกระจายลูกข่อยแมว ซุมืออันนี้อันซุมือนี่หาไม่กับเป็นช่วงหาไม่แต่ว่าหาอันเก่าที่จะให้ลูกมันพูดเป็นแต่ย่านแต่ส่วนนี่แม่
ยามันก่อยเรื่องจะไป
มาทารถน้ำมันหัวแม่คือบึ้มเนี่ยเนาะขี่ผ่านไปเมื่อกี้แม่
เออ ไปลุมแบบ ไม่
ได้นะ